ทีมชาติไทยยังคงล้างอาถรรพ์ที่สนามบูกิจจาริลสนามเหย้าของมาเลเซียไม่ได้ หลังจากบุกไปแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในรอบรองชนะเลิศนัดแรกของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ทำให้การเจอกัน หก ครั้งที่บูกิจจาริล ทัพช้างศึกยังไม่เคยบุกชนะได้เลย และเพิ่มสถิติเป็นแพ้ สี่ เสมอ สอง เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ทำให้เกมเหย้าของไทยในวันที่ สิบ มกราคมนี้ จะต้องชนะให้ได้มากกว่า หนึ่ง ประตูเท่านั้น ถ้าหวังจะเข้าไปชิงชนะเลิศ ที่สำคัญถ้าเสือเหลืองบุกมายิงประตูได้ก่อนจะยิ่งเป็นงานหนักของทัพช้างศึกไทย เพราะว่ารายการนี้มีกฎประตูทีมเยือนอยู่มาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยพูดถึงผลงานของลูกทีมในเกมแรกว่าตอนนี้ผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้นถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็เป็นเกมที่พอรับได้ครับเพราะว่าคุมเกมได้ดีสร้างโอกาสในการทำประตูมากมาย หวังว่าการกลับไปเล่นในบ้านของทัพช้างศึกจะยังครองเกมได้ดีแบบนี้ เพื่อลุ้นชนะเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้ การที่มาเลเซียเล่นในบ้านได้เสียงเชียร์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้ชัยชนะ แต่ยืนยันว่าการลุ้นเข้ารอบยังไม่จบครับ มาโน่กระตุ้นลูกทีมผ่านการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแรกว่าเกมที่ไทยในวันที่ สิบ มกราคมนี้มาเลเซียจะคงมาตั้งรับและรอสวนกลับ ไทยจะพยายามทำประตูให้ได้ และถ้าหากมาเลเซียทำประตูได้ ไทยต้องยิงถึง สาม ประตู ซึ่งกฎประตูทีมเยือนทำให้เราเสียเปรียบ แต่เชื่อว่าเสียงเชียร์จากแฟนบอลจะทำให้ทัพช้างศึกผ่านเข้ารอบได้ครับเรามีผู้เล่นในโซนทำประตูได้ไม่รู้กี่ครั้งในเกมแรก แต่ก็ทำเท่าไหร่ก็ยิงไม่ได้ครับ สิ่งที่เราจะทำได้ต่อไปและทำใหม่ในเกมที่เราจะไปเล่นในบ้าน และหวังว่าโอกาสทั้งหลายจะกลายเป็นประตูในเกมที่สอง ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้ครับ ต้องกลับไปสู้กันใหม่ และกลับมาแก้ไขให้ได้ในเกมที่สอง กุนซือทีมชาติไทยกล่าวทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ ขณะที่คิมพันกรกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมเสือเหลืองก็บอกว่าภูมิใจในตัวนักเตะมากๆและเชื่อว่ากองเชียร์ทุกคนก็รู้สึกแบบนี้เช่นกัน ที่สำคัญแฟนบอลในบูกิจจาริลมาเชียร์กันอย่างสนุกจนเหมือนเป็นเทศกาลงานรื่นเริงของประเทศเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้น ยังมีอีกเกมที่ไทยและจะต้องเล่นให้ได้ดีกว่านี้ครับ มาเลเซียไม่ได้แชมป์รายการนี้มาแล้ว สิบสอง ปี หลังจากทำได้ครั้งสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบ ถึงแม้จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมาได้ สอง ครั้ง หลังจากปี สองพันสิบ เป็นต้นมา แต่ก็เจอทีมชาติไทยกับเวียดนามปราบได้ทีมละหน ทำให้แฟนบอลคาดหวังกันว่า คิมพันกรจะช่วยหยุดการรอคอยนี้ให้ได้เสียทีครับ ส่วนทีมชาติไทยในฐานะแชมป์เก่าเข้าชิง สี่ จาก ห้า ครั้งหลังสุด และคว้าแชมป์ไปได้ สาม ครั้ง เรียกได้ว่ามีประสบการณ์สูงในการเอาตัวรอดมาไม่น้อยครับ นักเตะประสบการณ์สูงหลายคนทั้งธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดาที่เคยสัมผัสแชมป์กันมาแล้ว น่าจะช่วยกระตุ้นเพื่อนๆน้องๆในทีมให้ปล่อยของได้ทันเวลาครับยิ่งถ้าดูจากสถิติการเจอกัน สิบ เกมที่ไทยเป็นเจ้าบ้าน ไทยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น และต้องย้อนไปไกลถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี สองพันสอง เลยทีเดียว หรือว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ นอกจากนั้นก็ยังไม่เคยแพ้คาบ้านให้กับมาเลเซียอีกเลย เรียกได้ว่ามาเลเซียก็แพ้ทางไทยที่เล่นในบ้านเช่นกันครับก็อย่างที่มาโน่บอกครับ ตอนนี้ผ่านไปแค่ครึ่งทางเท่านั้น เวลาอีก เก้าสิบ นาทีในวันที่ สิบ มกราคมนี้ สำคัญยิ่งกว่า เก้าสิบ นาทีที่จบไปแล้วมากกว่าเป็นเท่าตัวครับ และการเล่นในบ้านเกมที่สอง ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบ เพราะว่าเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทยจะช่วยทำให้มาเลเซียเสียทรงอย่างที่เคยเป็นมาหลายต่อหลายครั้งอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นเกมที่สนุกเร้าใจอย่างแน่นอน แต่จะจบลงด้วยรอยยิ้มของแฟนบอลชาวไทยหรือไม่ ก็ต้องให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ ครั้งนี้สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตต้องเต็มไปด้วยกองเชียร์ของทัพช้างศึก เพราะว่าเป็นแมตช์สำคัญที่พลาดไม่ได้จริงๆ ถึงแม้จะเคยได้แชมป์มาบ่อยแล้ว แต่ขอยืนยันว่านักเตะทีมชาติไทยยังไม่เบื่อที่จะชูถ้วยแชมป์อย่างแน่นอน และนี่ก็คือผลงานของทีมชาติไทยในเกมแรก ถึงแม้ว่าจะออกไปแพ้มาเลเซียมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แต่ยังเหลืออีกหนึ่งเกมให้แฟนบอลเข้าไปลุ้นเข้าไปเชียร์ ให้ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียให้ได้อย่างน้อย สอง ประตูขึ้นไปครับ รับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ